เอาละฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ที่ทดสอบ ทดสอบความความแข็งแกร่งของร่างกายของโมโนโนเกะนะฮะใน map นี้นะฮะมีเครื่องเล่นเพียบ มีเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจเอาทีละเครื่องแล้วกัน เหมือนจะเยอะมากเลย อันนี้คือเครื่องอะไร มีนิ้วชี้ไปชี้มา เออ หมุนและตีแค่นั้น ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนะมันมีท่าทางด้วยนะฮะ อ๋อต้องใช้เงินซื้อก่อนด้วยมี Robux ด้วย มี item ใช้เงินซื้อเหมือนกันเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะงั้นเราจะข้ามเรื่องเงินไปเราจะข้ามเรื่องเงินไป ต่อยมาเลยต่อยมาเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหน นี่เป็นไงเอา เดี๋ยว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  อันนี้แปดร้อยบาทอันนี้ได้มา สองพันห้าร้อย เอามาเลย สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง หยุดเลยแก อย่าเพิ่งไปไหนนะ สองพันห้าร้อย ซื้ออะไรได้บ้างตะขอดึงตะขอดึงเออตะขอดึงก็ได้ มา สองพัน มาเลย มาเลย <laughs> เขาเรียกว่าเงินด่วนทันใจ หยิบยังไงล่ะ อ่า ดึงยังไงดึงยังไงดึงยังไง มันดึงคนไม่ได้เหรอ โอ้ เอาไว้เกาะอย่างเดียวเนี่ยนะ <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย อ๋อต้องเคลมก่อนเคลมก่อนถึงจะได้เงินอ่าโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมัดเท่าไหร่หมัดพันห้า แป๊บหนึ่ง หยุดไม่หยุดโอเค โอเคด้วย <laughs> เอออะไรเนี่ยเฮ้ยมีห้องลับเหรอ Launch Nuclear Attack on the map ใช้ได้ครั้งเดียวแปดร้อย Robux นะฮะ ระเบิดนิวเคลียร์ทีเดียวไปทั้ง map เลยใช่ไหมเนี่ย อืมมันก็น่าลองนะแต่ไว้ก่อนแพงเหลือเกินคืออารมณ์เหมือนต้องเก็บแต้มใช่ไหม ทำนู่นทำนี่เก็บแต้มไปเรื่อยๆเพื่อรับของรางวัลเพื่อเป็นเงิน ประมาณนั้น มีอะไรให้เล่นอีกบ้างอะผมอยากปลดล็อกต่อยสักทีเฮ้ยได้แล้วเท่าไหร่สองร้อย ยังไม่ถึงเลยอะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนายต่อยเราหลายทีแล้ว เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งก่อน Spartan Kick มายังไม่ทันเท่าไหร่นี่แบบจัดมาเต็มแล้วเนี่ย Spartan Kick <laughs> เดี๋ยวก่อน เซตเป็นแบบ auto ไม่ได้หรือไง นี่ <laughs> คือต้องกดเลขห้านะฮะต้องคลิกอย่างนี้ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน นี่แน่ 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 อ๋อข้างในมีบันไดอยู่หมุนหมุน เฮ้ยหยุดก่อนหยุดหยุดเริ่มเริ่มมึนหัวแล้วโอ้ยเออบันไดก็ได้ เพื่อน ทางด่วนมาแล้วโอ้ เออ อ๋อ ที่ฟาร์มแต้มเลยฮะตรงนี้ แหล่งฟาร์มแต้มเลยตรงนี้ โอ้โห อ๋อ นี่ไงอัปเกรด มี Air Control นะฮะ Fracture คือยิ่งเยอะมันจะยิ่งได้มากขึ้นใช่ไหม อัพไปก่อน อัพไปก่อน ได้แต้มไหมเนี่ย เอ้ย ข้างบนตรงนี้ก็มีอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้ยิ่งหล่นลงมาแรงคือยิ่งได้เยอะ ข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ ทำไมเพื่อนลอยอยู่งั้นเนี่ย ลงไปดูได้ไหม เฮ้ย ทำไมเหมือนเดินเลย ทำไม อ๋อ มันติดขอบ เออ อ๋อ ต้องหล่นมาแบบ เฮ้อ ลงมาจากข้างบนเลยเหรอ เก้าพันกว่าแต้มเลยแฮะ เป็นหมื่นเลย เฮ้ย อันนี้ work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  ได้เยอะ ได้เยอะ อันนี้ได้เยอะ มัน request แต้มเยอะขึ้นนะ อัปเกรดไป อัปเกรดไป อัปเกรด อัปเกรด อ่ะฮะ ว่าแล้วคูณสองนี้ไว้เพื่ออะไร คูณสองเพื่ออันนี้นี่เอง คูณสองเงิน คูณสองความเจ็บปวด มา คูณสองให้หมด มีอีกไหม หมดแล้ว อ๋อ นี่ไง King of Hill จริงด้วย King of Hill จริงด้วย โอ๊ย โอ้โห โอ้โห เขาเอาดาบมาจากไหนเนี่ย มันมีอะไรที่แรงกว่าดาบไหม อื้อ อื้อเตะหมด เตะเอาไว้ เตะเอาไว้ อย่ามาแย่ง อย่ามาแย่ง นี่มันที่ของเรา ห้าม ห้ามมาบอกแล้ว ห้ามเข้ามา ออกไปให้หมด ออกไปให้หมด กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วเหรอ ไปนู่นเลย เดี๋ยวนะ เอานี้เกาะไว้ตรงกลางได้ไหม เกาะไว้ตรงกลางออกไม่ได้อีก ไม่ให้เข้ามาบอกแล้ว ไปไกลๆเลย ไปเลย ไล่เตะ ไล่เตะทีละคน นู่น ไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้น ทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ย King of Hill เนี่ย ไม่เห็นขึ้นเลย King of Hill เออ ใครยิงอะไรมา เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย ได้ดาบด้วย เฮ้ย ได้ดาบ นี่แน่ โอ๊ะ เฮ้ย ผมว่าเตะแรงกว่าเยอะเลยนะ เตะแรงกว่าเยอะเลยอะ ใครบังอาจมาแย่งเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่ อือทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดน อือ <laughs> นี่ด้วย ออกไปเลย ออกไป ออกไป ฮะ ห้าม ห้ามเข้ามา ห้ามเข้ามา นี่ด้วย ออกไปให้หมด ออกไปให้หมด เฮ้ย นี่ หลบไป หลบไป ห้าม ห้ามใครมายุ่ง ห้าม ห้าม ห้ามเข้ามา นี่คือถิ่นของเรา ไม่เห็นได้อะไรเลยเนี่ย ได้แต่ดาบ ได้แค่ดาบอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย เอาตะขอมาทำอะไร เอาตะขอมาทำอะไร ออกไปออกไป มาจริง ลงไปแป๊บเดียวเอง โอ๊ย เฮ้ย ไม่เอาละ ไม่เห็นมีอะไรเลยตรงนั้น ไม่เห็นได้เลยเลย King of Hill ผมว่าตกหลุมอะเยอะสุดแล้ว เดี๋ยวลองไปข้างบนหน่อย ลองไปกิ้งลงมาหน่อย ขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ย ต้องปีนนี้ขึ้นไปใช่ไหม อ๋อ นี่ไงบันได โถก็ว่า ต้อง กด R ใช่ไหม เออ ไม่ลงรูละเฮ้ย โอ้ อุตส่าห์วิ่งขึ้นไป ไปยืนข้างในก่อน ยืนข้างในก่อน ฮึบ เออ อ๋อ เฮ้ย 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 ได้อยู่ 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 แปดพัน แปดพัน แต่ก็ไม่เท่าอันนู้นน่ะ ลงมาในหลุม เด้งต่ออีกรอบหนึ่ง หมื่นห้า กว่าจะวิ่งขึ้นไปถึงข้างบน ลงหลุมมาง่ายสุดแล้วนะนุช เออ นั่นแหละ โขกไป โขกไปเรื่อยๆ อืม เฮ้ย เฮ้ย อย่านอน อย่านอน เออ นับใหม่เลยเห็นไหม ยิ่งเจ็บตัวยิ่งได้ตังค์ ล่วงไปเลยมโนนเกะ ร่างกายนายทนได้อยู่แล้ว โอ้โห สองหมื่นสี่ ได้มาสี่ร้อยกว่าบาท มีอะไรแพงสุดนะ อะไรมันแพงสุด อันนี้นะฮะ Anti Gravity ก็น่าจะแบบไม่มีแรงดึงดูดนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูหน่อยว่าเป็นยังไง ฟาร์มตังก่อน แปดพัน แปดพัน แรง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 หน่อยสิ เออ อีกรอบหนึ่ง อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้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  อีกรอบหนึ่ง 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 อีกรอบหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ละ ห้าหมื่นกว่าแต้ม หนึ่งพัน ให้น้อยจังเลย นี่อะไรเนี่ย What Big Brain อ๋อ ต่อยแรงขึ้น คูณสอง damage อีกหนึ่งชั่วโมง ผมมีคูณสองอยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือแบบลดราคาการอัปเกรดนะฮะ ใช้แค่ครึ่งเดียว แล้วเพิ่งมามีตอนนี้เนี่ยนะ เอาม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 า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้ได้หนึ่งชั่วโมง อันนี้คือลดแล้วเหรอ ก็ยังแพงอยู่ดีอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อัพไป อัพไป โอเค อือหือ สองหมื่นแปด ลง หลุมอีกรอบหนึ่ง หลุมอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ สวย สี่หมื่นกว่า มันคล้ายๆกับ map กระดูกหักนะฮะ map หักกระดูกนะครับ แต่ผสมกับของเล่นเยอะขึ้น เออ อีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้ หกหมื่นสองเท่าไหร่ พันสอง โอเค แปดพันห้าร้อย มา Anti Gravity เบอร์สาม อ๋อ ลอยได้ แค่นี้นะ คือมันจะลอยไปลอยมาเฉยๆอย่างนี้เรื่อยๆ อย่างนี้ใช่ไหม เอ้า ไม่ได้จะเปิดประตู หารหัสจากไหนเนี่ย ประตูนี้เนี่ย มันน่าจะมีรหัสอยู่แถวๆนี้ นี่อะไรอะ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้คืออะไร to the top อ๋อ ไปข้างบนได้เลย โถเอ้ย นี่อะไรเนี่ย มีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้ ปืนใหญ่ครับ ยิงไปหน่อยขอบคุณมากเลย ไปไหนเอ้ย เดี๋ยวตก map ตก map ตก ตก map เดี๋ยว อันนี้มาก่อน เอาปิดไม่ได้อีก เอาอ้อ warp อย่างนี้ได้เลยเหรอ หลุด map คือเด้งกลับมาที่เดิม ร่วงมาจากข้างบนตรงนี้ดีไหม ลงไปในท่อดีกว่ามันโนโนเกะ มันบังคับได้นิดนึงนะ มันเหมือนบังคับทิศทางได้หน่อยๆ ลงไป เข้าไป เข้าไป นั่นแหละ เออ ไถไป ไถ ยิ่งไถเยอะยิ่งได้แต้ม ไถไป นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ เรียบร้อย ระเบิดมา เกือบครบทุกอย่างแล้วนะ อันนี้หกพันอ๋อ อาร์ พี จี หกพันเหรอ เออ น่าจะซื้อ อาร์ พี จี มากกว่าเมื่อกี้ เอาลองระเบิดดูก่อน ไปข้างบนได้ไหม ตรงที่เขาแย่งกัน สวัสดีเพื่อน เอ้ย โอ้ย กว่าจะระเบิด โอ้ย ระเบิดไม่ work ระเบิดไม่ work อันนี้ work กว่าเยอะ ลูกเตะ ลูกเตะสลาตัน นี่ นี่ ไปให้หมดเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อน ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ อ่ะ นี่คือ map ที่ทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ